วันนี้เราจะมีรถจากภาพยนตร์การ์ตูน Pixar Cars มาให้ดูกันนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ารถเหล่านี้มันมีต้นแบบจากรถของจริงคันไหน โดยเฉพาะแมคควีนมันมาจากรถคันไหนกันนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้จะเป็นของเล่นจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Cars นะครับ ซึ่งทำออกมาโดย Mattel บริษัทเดียวกันกับบริษัทที่ผลิต Hot Wheels นั่นแหละ ทำออกมาได้สวยน่าสะสมนะครับ แต่ในไทยอาจจะหายากหน่อยเพราะว่านานๆนานๆจะเห็นคนนำเข้าไปขายทีนะครับเรามาเริ่มกันดีกว่า คันที่หนึ่งที่เราจะมาดูกันก็คือเจ้า Dinoco Cruz Ramirez นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ออกมากับ Cars ในภาค 3 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะ เป็นเวอร์ชันที่แต่งเป็นไดโนโคแล้วเรียบร้อย นี่นะฮะ ในชุดก็มีหลายคันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาแกะให้ดูครับ คันนี้ก็เป็นรถสไตล์รถสปอร์ตคูปนะครับ สีเหลืองสวยเลยทีเดียว แต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแรงบันดาลใจมาจากรถคันใดคันหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่ามันเป็นการผสมรถหลาย ๆ คันเข้าด้วยกันนะฮะ ซึ่งรถหลายคันนี้ก็เป็นรถที่น่าสนใจน่าดูเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่นะครับ รถ Jaguar F-Type นะครับที่ออกมาในปี 2013 นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นมีส่วนผสมของ Chevrolet Corvette C7 นะครับ ออกมาปี 2013 เช่นเดียวกัน แต่ที่เด็ดที่สุดเนี่ย บางครั้งบางมุมเรามองเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ Ferrari F12 Berlinetta นะครับ ออกมาปี 2012 เนี่ย หน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะ กับเจ้า Cruz Ramirez เนี่ย เป็นรถหรูก็ไม่บอกนะฮะ คันที่ 2 เรานะครับก็คือรถไฮดรอลิกรามอนนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครเพื่อน Lightning McQueen นะครับ ออกมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว คันนี้เดาไม่ยากเลยเห็นหน้าแล้วโอ้รถนี่มันแบบชัดเจนมากนะครับ มันมีต้นแบบมาจากรถจริงแน่ๆมาดูกันว่ามันจะเป็นคันไหน อันนี้เป็นรถแบบยกสูงนะครับ มีไฮดรอลิกอยู่ข้างใน ดูหน้ามันโอ้ยหน้าเด่นมากๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวหงายท้องให้ดูนิดนึง อยากจะบอกว่าไอตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันกดลงไม่ได้ มันแข็งนะฮะ มันยกสูงได้อย่างเดียวนะครับ มันกดลงมาข้างล่างไม่ได้ แล้วด้านหลังเนี่ยโอ้โห ไฟท้ายนี่เด่นมาก ราโมนะครับ เป็นรถที่มีต้นแบบมาจากรถ Chevrolet Impala นะครับ รุ่นปี 1959 นี่หน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ แถมไฟท้ายก็เหมือนนะครับ อันนี้ คันต่อไปก็คือ Junior Moon นะครับ Hot Rod Junior Moon คนนี้เป็นตัวละครที่ออกมาในภาค 3 นะครับ เป็นเพื่อนของ Doc Hudson แล้วก็พยายามมาสอน Lightning McQueen ในการแข่งนะฮะ อาจจะเป็นตัวละครที่ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ของเล่นจากการ์ตูนเรื่อง Cars เนี่ยเขาทำแบบนี้แหละ คือทำออกมาทุกตัวที่มีบทในเรื่องนะครับ แล้วสะสมครบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่สายยาวมาก อันนี้ดูก็รู้เลยว่าเป็นรถเก่านะครับ ซึ่งคันนี้มีต้นแบบมาจาก Ford Standard Coupe นะครับ ซึ่งเป็นรถในปี 1940 แล้วรถแบบนี้ในอดีตก็เคยเป็นรถแข่งมาก่อนจริงๆนะครับ ก็เลยมีความรู้จะมาสอน Lightning McQueen อยู่เหมือนกัน คันต่อไปเป็นตัวละครที่เราประทับใจนะครับ ก็คือ Doc Hudson ที่ออกมาในภาคแรกนะฮะ ก็เป็นครูที่สอน Lightning McQueen ให้เป็นรถแข่งที่ดีได้ คันนี้ก็มีต้นแบบมาจากรถแข่งในตำนานที่มีอยู่จริงนะครับ ซึ่ง รถคันนั้นก็คือ Hudson Hornet นั่นเอง Hudson Hornet นะครับก็เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็เป็นรถแข่งจริงๆด้วย แต่ว่าเป็นรถแข่งในยุคปี 1951 เป็นต้นไปนะครับ ช่วงนั้นก็ฮิตมากแล้วก็ชนะหลายสนามจนได้ชื่อว่า Fabulous Hudson Hornet นะฮะ เหมือนกับที่ Doc Hudson เคยมีการสกรีนคำคำนี้อยู่ตรงข้างรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของรถสายแข่งอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ Cars เนี่ยเอามาทำเป็น character ในเรื่องนี้ครับ แล้วก็คันสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือ Lightning McQueen พระเอกของเรานั่นเอง Lightning McQueen เนี่ยมีต้นแบบมาจากรถอะไร คือบางทีเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับรถอะไรแบบเป๊ะๆ 100% นะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดที่ถูกแล้วนะครับ เพราะว่า Lightning McQueen เนี่ยมันเกิดจากการผสมรถหลายๆคันเข้ามาไว้ด้วยกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย Lightning McQueen มีต้นแบบมาจาก Chevrolet Corvette นะฮะ ซึ่งมันเป็นรถที่ออกมาในยุคที่หนังเรื่อง Cars ก็ทำออกมานะครับ ก็คือ Chevrolet Corvette รุ่น C6 นะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ C6 คันเดียวที่มาเป็น Lightning McQueen นะครับ มันผสมกับคันอื่นก็คือผสมกับ Chevrolet Corvette C1 หรือ C1 ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่หมดมันมีรถอื่นๆมาประกอบกันอีกนะครับ ก็คือ Dodge Charger ก็เอามานะครับ นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีรถอย่าง Chevrolet Camaro นะครับ ผสมยำๆออกมากลายเป็น Lightning McQueen นะฮะ แต่นั่นแหละครับ ถึงจะรวมกันยำขนาดไหนนะฮะ แต่มันก็เป็นรถที่ออกแบบได้ดีถูกใจแล้วก็เท่ติดตามากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีให้ดูแค่คันเดียวนะครับ ผมมีอีกคันหนึ่งก็คือ Fabulous Lightning McQueen นะครับ เป็นตัวละครของ McQueen นี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนสีของตัวเองนะครับ ให้กลายเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ออกมาในภาค 3 นะครับ เล่ามากกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวจะ spoil เนื้อเรื่องเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะฮะ แต่ว่านี่ก็จะเป็น Lightning McQueen นะครับ แต่เปลี่ยนสีแล้วก็เขียนว่า Fabulous Lightning McQueen แล้วก็มีเบอร์ 95 อยู่ด้วย เอาพูดถึงของเล่นรวมๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นล้อพลาสติกนะครับ แล้วก็สเกลน่าจะใกล้เคียงกับ1:14 ก็ ใกล้เคียงกับรถ Hot Wheels นะครับ อาจจะใหญ่กว่านิดนึง ทำออกมาดีนะครับ งานสีสวยแต่ราคาแรงอยู่เหมือนกันเนาะแรงสักประมาณ ถ้าที่อเมริกาขายประมาณ 5 เหรียญนะครับ ในไทยก็อาจจะประมาณ 400-500 บาทต่อคันน่ะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบ Cars เนี่ยอาจจะต้องหาเก็บแต่ว่าต้องใช้แรงกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเขาไม่ได้นำเข้าไปเยอะในประเทศไทยนะครับ แต่ตอนนี้มีซีรีส์ Cars on the Road เขาอาจจะนำเข้าไปแล้วก็ได้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ